โอ้นามิ
เฮ้ยอะไรคะ
เฮ้ย
อะไรคะ
คุณเห็นใครป่ะน่ะ
อุ๊ยอุ๊ย
เอ้ย
หายไปแล้ว
เอ๊ย
หนุ่ม
โอ้ย ทำอะไรอ่ะ
อุ๊ยอันนี้คนตายใช่ไหมแต่เขาสวยมาก เคิร์สโซนอีกแล้ว
มีไม้กวาดด้วยนะคะ
อัน
ถือได้ป่ะไม้กวาดอ่ะ
ถือได้จ้ะทำความสะอาดบ้าน
ไปเต็มบินเลยเรา
เฮ้ยคุณโดมิ
อะไรคะ
ไม้กวาด เฮ้ยมันมีค่าสมองด้วยนะคะทุกคน
อุ๊ยถ้าทำความสะอาด
อ้าว
อ่ะคุณกดล้างจานได้
ค่าสมองขึ้น
อันนี้เราถือไม้กวาดอยู่ใช่ไหมอ่ะ แล้วเรากวาด
ใช่ค่ะ
คุณกด 1คุณกด
ยังไงอ่ะ
E ที่ขยะข้างล่างเลยค่ะ
เนี่ย
คุณเดินมานี่ตรงนี้
นามิ
เนี่ยมีเนี่ย
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ค่ะ
ไหมฝุ่นเนี่ยฝุ่นเธอเห็นฝุ่นไหม
อ๋อต้องมีก่อนโอเคเรียบร้อย
คุณนามิตรงนี้ที่บูชาด้วย
คืออะไรอ่ะ เฮ้ย
ชาบูชาบู ลองไหมคะ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ปลาบู
ค่าสมองขึ้นด้วย
น้ำดำ
อ๋อต้อง
แต่ต้องนั่งนานๆหน่อยนะค่าสมองจะขึ้น
อ๋อแต่หน้าตาเขาน่ากลัวมากเลย
เฮ้ยเฮ้ยสมองหนูจะหมดแล้วอ่ะจะตายไหม
นั่ง
งั้นนั่ง
อ๋อได้คืนละครั้ง
อ้าว
ใช่เมื่อกี้พวกคุณรีบลุกไปแล้วหมดสิทธิ์
อ้าว โถเอ้ยหมดสิทธิ์จริง
อุ๊ย
อันนี้เราต้องทำอะไรอะคะ
อุ๊ย มีห้องนอนด้วยคุณนามิ
นี่ห้องนอนใครอะหลอนเวอร์ถามจริงเหอะ
ประตูนี้มีอะไรอ้าวไม่มี
เฮ้ยดูรูปน่ากลัวชิอุ๊ย
เฮ้ยทำไมอยู่เฮ้ยใครเฮ้ยเฮ้ย
ใครเข้ามา นามิคุณนามินอนคุณนามินอน
นอน
เฮ้ย
เรานอนแล้วคุณอะ
เฮ้ย ไม่ทันแล้วอ่ะ
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย
เรานอนเรานอน
เสียงอะไรอะเสียงอะไรอะ
นอนทันไหม ไม่รู้อะ
คุณดีมนอนทันไหม
ไม่ทันเราตาย
เธอไปนอนกับคุณอ้อ
อะเธอนอนไหนอะ
ผู้ชายใส่เชิ้ต เฮ้ยคุณอามีวิวคุณน่ากลัวมากเลยอ่ะ
เรานอนทั้งที่ถือไม้กวาดอยู่
มาดูคุณอยู่
เหมือนกันค่ะจะเนียนเปล่าเราเก็บไม้กวาดก่อน
เราถือไฟ
มันอยู่ตรงเราเนี่ยหัวมันโผล่มาเลย
ใครมันเป็น
แล้วเราก็ต้องกด
อุ๊ย
ตัวอะไรอะ คุณอ้อ
อาจจะไปห้องนู้นก็ได้
หลุกตอนไหนบอกเรานะ
ได้ค่ะ
เอาแล้ว
เช้าแล้วเหรอ
เช้าบ้าอะไรเพิ่งทุ่มหนึ่ง 7 PM อุ้ย
อุ๊ยพ่อมา
อุ้ย กดอะไรกด E E
เฮ้ยน่ากลัว
ว้าย ว้ายว้าย
เฮ้ย
perfect perfect
เราไม่เห็นเลยอ่ะ
perfect
อือเราได้แค่ good เลยอะเฮ้ยน่ากลัวอะ
perfect perfect กูดเลยกูดตามคุณอ้อเลย
น่ากลัว เรา perfect คูณ2แล้วพี่ <chuckles>
เราไม่มองเราไม่มอง
เฮ้ยน่ากลัวอะ
อะไรอ๋อมันมาเช็คว่าเราหลับจริงหรือเปล่าหรอ
เออเราหลับ
อ๋อมันคือค่าหัวใจให้เราแบบทำใจให้นิ่งอย่าตุบตับตุบตับอย่าแบบอย่าลก
โถเอ้ย เป็นผู้ชายใส่เชิ้ตสีขาวอ่า
คืนที่ 2
คืนที่สองละ
อ่านแล้วคืนแรก
โอ้
คืนสองแล้วคืนสองแล้ว
โอเค
กลัวชิบเป่ง
ตื่นมาแล้ว
ถือไม้กวาดต่อ
แล้วก็กระตุกนิดหนึ่งแล้วก็นั่งลง
กวาดกวาด กวาดเรียบร้อยครึ่งหลอดแล้วเรา
ล้างจานครับ คุณอยากรู้ป่าวว่ามีอะไรคุณลองค่าสมองน้อยๆดิ
เราไม่ลอง <laughs> เราปฏิเสธ
โถเอ้ยไม่รับคำขอเราหน่อยเหรอ
ขอปฏิเส ธ
นาฬิกาแล้วอะ6นาฬิกาแล้วพ่อจะ
เฮ้ย
6 โมงแล้วพอ
กลับมานะ อากลับบ้านกลับบ้านห้องนอนห้องนอนอยู่ไหน
เรานอนห้องเดิมอีก
นอนนอน
อยู่ไหนเรานอนไม่ทันเรานอน
แล้ว
ว่าจะเอานอนแล้ว
ไม่ทัน เรานอนไม่ทัน
นอนแล้วนอนแล้ว
เรานอนห้องเดิมเดะเลย
อาเราเจอพ่อเราตาย
นี่คุณอ้อตายแล้ว
เฮ้ยเราอยู่กับคุณนามิ
เราถือไฟ
<chuckles>
ใครนอนกับเราคะ
คุณอ้อกด E เหรอ
เขา
โอเคเอา
ไม่นี่
อืมน่ากลัวหน้าตาน่ากลัวมาก
ใช่
คุณจะกลัวหน้าตาคุณโอโต้ซังไม่ได้นะคะ อ้าวเราโอ้ยพ่อไม่มา
อ่า
โอ้ย
ดูเราพ่อเชื่อเราว่าเรานอนหลับดีโอเค
มาดูเราพ่อมาดูเรา ใจจะวาย เขาสุ่มเหรอว่าเรามาดูใครอ่ะ
ทำไมเรายิ่งทำความสะอาดแล้วค่าสมองเรามันยิ่งลดวะ
กวาดพื้นเราว่ามันกวาดพื้นมันเราว่าได้น้อยคุณไป
ต้องทำให้เสร็จนะคะ
เราไปนั่งภาวนาดีกว่า
ภาวนาข้างหลัง จริง
ใช่ กวาดพื้นต้องสี่ครั้งกว่าจะเสร็จ
เรานั่งภาวนาอยู่ เดี๋ยวสัก6 โมงเราจะออก
พี่ไม่ให้คนอื่นนั่งพวกเรา
เออ ใช่ของเขาเหลือโคตรน้อยเลย
นั่งคนเดียวเลยนะ
อ๋อรอกันเต็ม
เอาคุณเอกไปก่อน
ไอ้
6 โมงแล้ว 6
ไปแล้ว
เหี้ย 6
หกโมงแล้ว
โมงแล้ว6
โมง
หกโมง
โมงแล้วพี่
แล้ว
เราไม่บอกว่ารออยู่ใครจะไม่รู้คุณอ้อนอนกันคะ
หกโมง อุ้ยทุกคนต้องมีที่นอน
สองคน
ลอยนอนแล้ว
เขาไปรอเรา
ชั้นสองมีห้องนอน
กับคุณเอกด้วย
<chuckles>
อุ้ยแล้วดูเสียงคืนนี้น่ากลัวจัด
วาย จริง
เราขำเมื่อกี้อะ
สมองโคตรน้อยเราตอนเนี้ย
พี่ไม่ให้คนอื่นนอนเลยเหรอ
โอ้โหมาแล้ว
คือ เราไม่เห็นว่าเขาอยู่ข้างหลัง
อุ้ยปรากฏพลาดสองทีพ่อหลอกเราเลย
เอ้าคุณตายไหมคะ
โอ้ยตายแล้วค่ะ
ใจเต้นเหรอใจเต้นให้พ่อเหรอ
พ่อหลอก
มึงเลิกจ้องกูเถอะไอ้เปรต
น่ากลัวเนาะ
มันจ้องเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ
คุณนิมิคุณลองสมองน้อยสักทีดิ
ไม่ค่ะเราขอปฏิเสธได้ไหม
เฮ้ยค่าสมองมันขึ้นเยอะอยู่
คุณลองดูคุณ
ถ้ากดไอ้นี่ได้เยอะ
เออ
คุณก็ไปแย่งที่ภาวนาเราดิสมองเราได้น้อยอุ้ย
อ้าวโถเอ๋ย
โอ้
มันจบแล้วเหรอ
หมดแล้วอะ คุณจะเห็นลูกชายเขาโผล่มาต่อยหน้า เนี่ย Like your brother
พ่อมันดุอ่ะ
เนี่ยคุณจะเห็นคนเนี้ยมา
อะไรวะน่ะ นั่นใครน่ะ
ถ้าเกิด พี่ พี่เรา
นั่นแหละถ้าคุณสมองน้อยอะ
ใช่
คุณจะได้เห็นคนนั้น
ชายจะโผล่มา